เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบห้านาฬิกาแปดนาทีกลุ่มนักเรียนเลวย้ายจุดชุมนุมจากแยกราชประสงค์มาใต้ บี ที เอส สยามแล้วปิดการจราจรแยกเฉลิมเผ่าขณะแอมเนสตี้เตรียมริบบิ้นสีส้มและสีชมพูผูกข้อมือคัดแยกเด็กป้องกันการสลายการชุมนุมตำรวจคุมเข้ม สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีปลัดกระทรวงการคลังยืนยันชงคนละครึ่งเฟสสองเข้าครม.ต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มสิทธิ์ให้มากกว่ารอบแรก สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีวราวุธลุยแจกถุงผ้าเชียงใหม่ตลาดกรีนมาร์เก็ตร่วมรณรงค์ลดใช้ถุงพลาสติก ล่าสุด สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเครือข่ายประชาชนอีสานและกลุ่มดาวดินชุมนุมหนุนรัฐธรรมนูญฉบับไอลอว์พร้อมกำหนดชุมนุมทุกวันเสาร์ตลอดทั้งปี เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup